ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำรถราคาย่อมเยาย่อมเยากันบ้างนะครับผม เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทก็สามารถมีรถยนต์ขับกันได้แล้วครับ เป็น มิตซูบิชิ แชมป์นะครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยนะครับคันนี้ ทะเบียนไม่ขาดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเลยนะครับ ขับใช้งานได้เลย เล่มชุดโอนครบเลยนะครับ โอนได้ปกติเลย ภาษีไม่ขาด มีสีก็คือแบบไม่ค่อยสวยบ้างนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ภายในยังไม่โทรมนะครับ ภายในไม่โทรม ยังดูโอเคครับ ห้องเครื่องนะครับผม เครื่องคาบูนะครับ ก็ดูก็ไม่มีรอยยับรอยยู่อะไรมากครับผม ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับผม โอนได้เลย ภาษีไม่ขาดด้วยครับ ก็คือเจ้าของก็ใช้อยู่ปกติอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้จอดทิ้ง รถใช้งานได้เลยนะครับ กันแดดกันฝนนะครับ รับส่งลูกไปโรงเรียน จ่ายกับข้าวตลาด สนใจก็สายตรงเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ